สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับชาวราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์และเป็นที่รู้จักกันดีในสัญลักษณ์ของวัวชาวราศีนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์มัธยัสถ์เป็นคนใจดีและมีลักษณะของคนที่ดูดีดูมีเสน่ห์มีเสียงที่น่ารักชวนให้ฟังนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนฝูงครอบครัวต้องการแรงงานในการช่วยทำงานโน่นนี่นั่นชาวราศีนี้จะเป็นคนแรกๆนะครับที่เสนอตัวเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับชาวราศีพฤษภรักทุกอย่างที่ดีและสวยงามและพวกเขามักรายล้อมไปด้วยสิ่งต่างๆที่น่าพึงใจผู้คนที่เกิดในราศีนี้ชอบอะไรที่มากระตุ้นเกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับอารมณ์นะครับ
สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่ง ที่อาจารย์ได้ตั้งใจมาทำคลิปให้กำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ อาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่มีความบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุและผลนะครับ และเช่นกัน คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ท่านได้เปิดฟังคลิปนี้นะครับ วันนี้อาจารย์ขอมาในหัวข้อนะครับโชคลาภทางด้านเงินทอง เข้ามาหาท่านแล้วนะท่านเปิดประตูรับเงินกันหรือยัง ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหานะครับอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นการจับไพ่เพื่อดึงพลังงานบวกนะครับไม่ใช่การทำนายดวงของใครคนใดคนหนึ่งดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านแล้วก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะครับที่สำคัญขอให้เช็คพลังงานเบื้องต้นก่อนนะว่าตรงกับตัวเองไหมถ้าตรงก็ฟังต่อเพื่อความบันเทิงเพื่อเติมกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปไปได้เลยนะ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนจับไพ่เช็คพลังงานนะครับเป็นตัวแทนให้กับกัลยาณมิตร เอาละครับ พลังงานที่ เห็นอยู่ตอนนี้คือมีสองพลังงานนะครับ พลังงานแรกมันเป็นพลังงาน ของความเจ็บปวด อยู่ในห้วงลึกของหัวใจมันยังมันยังมีอยู่นะครับ แล้วก็พลังงานที่สองคือ มันเป็นพลังงานของการหลุดพ้นมาเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ อาจารย์จะขออธิบายพลังงานแรกของคำว่าความเจ็บปวดในห้วงลึกของจิตใจนะครับ มันเป็นพลังงานเหมือนท่าน ยังไม่ลืมอดีตที่มันเจ็บปวด อดีตที่ท่านเคยสูญเสียทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสูญเสีย คนรักครอบครัว สูญเสียฐานะเงินทอง สูญเสียทรัพย์สินอะไรต่างๆที่ท่านเคยมั่งมีที่ท่านเคยหามาได้ แล้วในช่วง สี่ห้า ปีหลังมามันมีเหตุการณ์มันมีวิกฤตที่ให้ท่านนั้นจะต้องสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสิ่งที่มันเลวร้ายที่มันยังตามมาหลอกหลอนท่านแม้ยามหลับหรือยามตื่น บางครั้ง อาจจะนอนร้องไห้น้ำตาไหลออกมาเพราะ จิตเดิมมัน วกกลับไปถึงจุดที่ท่านมีความเสียใจเอามากๆนี่คือพลังงานที่เห็นนะครับ และพลังงานที่สองคือพลังงานของการหลุดพ้นคือ หมายความว่าท่านผ่านจุดนั้นมาแล้วนะ ปัจจุบันนี้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วนะหลายอย่างมันมันเปลี่ยนไป เข้าใจว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ได้หาเงินได้เยอะๆเหมือนแต่ก่อนแต่สิ่งที่ท่านเป็นอยู่ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนแล้วมันมันมีความสุขมากกว่าแต่ก่อนอีกนะครับแต่เรื่องเงินทองอาจจะไม่มากเท่าเดิม หมายความว่า พลังงานสองพลังงานเนี่ยมันตีกัน บางทีมันตีกันอยู่ในตัวของคนคนเดียวนะครับทีนี้เนี่ย ในเรื่องของตามหัวข้อเลยนะครับว่าโชคลาภด้านการเงินด้านเงินทองเข้ามาหาท่านแล้วท่านเปิดประตูรับหรือยังหมายความว่าปัจจุบันนี่นะตัวท่านนั้นมีโอกาสที่จะสร้างฐานะขึ้นมาแล้ว หลายๆท่านนะเพียงแค่บางครั้งยังหวนคิดกลับไปในช่วงของอดีตมันทำให้ มันทำให้เขาเรียกว่าเกิดเป็นตัวฉุดรั้งความเจริญในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นแล้วการเปิดรับประตูเงินประตูทองณตอนนี้นะครับ ขอให้ท่านปิดสวิตช์ความเจ็บปวดในอดีตไปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการปิดสวิตช์ความเจ็บปวดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้คือ ท่านต้องทำความเข้าใจกับชีวิตของคนเราว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ต้นไม้ มันยังมีเบี้ยไม้มาเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็กลายมาเป็นต้นไม้ที่เหี่ยวแห้งแล้วก็สิ้นไปในที่สุดคนเราก็เหมือนกันนะครับเกิดมาก็ มาแต่ตัวเปล่านะครับโตขึ้นมาก็ค่อยๆสะสมความรู้สะสมประสบการณ์เงินทองก็ค่อยๆหาค่อยๆสะสมนะครับ แล้วสุดท้ายถ้าอันไหนที่มันไม่ใช่ของเรา มันก็จะมีอันให้ต้องจากไป ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือความรักนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วปิดสวิตช์ความเจ็บปวด ทำให้ตัวเองมีความสุข ฟังเพลงเยอะๆ ดูตลกเยอะๆ รับสิ่งดีๆ รับพลังงานบวกเข้ากับตัวเองในทุกๆวัน บอกกับตัวเองว่าอันไหนที่ทำแล้วมีความสุข ฉันจะทำ นี่คือการปิดสวิตช์ความเจ็บปวด แล้วโอกาสที่ท่านได้รับปัจจุบันเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น ท่านจะมองเห็นช่องทางในการหาเงินมากขึ้นนะครับ เงินนี้อาจจะไม่ได้เข้ามาแบบเป็นก้อนแบบมหึมา แต่สิ่งที่ท่านจะได้รับในแต่ละเดือนมันจะมากพอมากกว่าค่าใช้จ่ายที่ท่านมี จะทำให้ท่านนั้นเป็นอิสระในเรื่องของการเงิน และเป็นอิสระในเรื่องของสภาพจิตใจนั่นเองนะครับ ทีนี้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านทำงานอะไรนะครับ ทำธุรกิจด้านไหน อันนี้แค่เป็นพลังงานรวมที่อาจารย์เกริ่นดูนะครับ ถ้าเกิดว่ามันตรงกับท่านใดที่กำลังประสบพบเจออยู่ในลักษณะนี้ แล้วอยากเช็คชะตาจากตัวเอง อยากดูดวงการงาน และแนวโน้มในการทำ เขาเรียกว่าให้มันพัฒนาขึ้น ก็ inbox ทักไลน์เข้ามานะครับ ที่อยู่ในการติดต่อก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ และข่าวดีอีกประการหนึ่งนะครับสำหรับบางท่านนะ ในช่วงต่อจากนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้พบรักใหม่เข้ามานะ ก็อาจจะเป็นรักที่ท่านรอคอย อาจจะเป็นคู่คู่เดิม คู่แท้ในอดีตชาตินะครับ จะได้กลับมาพบเจอนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วแหละว่าอยากจะสานสัมพันธ์ต่อไหม ถ้าใครที่ยังอยากจะมีความรัก อยากจะมีครอบครัวไม่อยากอยู่คนเดียว ก็ลองปรึกษาหารือลองคุยในลักษณะในชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาว่าเจออะไรแล้วตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร ให้เขาเข้าใจนะครับ ถ้าจูนกันได้รับรองชีวิตต่อไปนี้จะมีแต่ความสุขนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านเมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อาจารย์ก็ขอสรุปว่าพลังงานสองพลังงาน และวิธีที่จะเปิดรับโชคลาภด้านเงินทองให้ท่านได้รับฟังนะครับกัลยาณมิตรท่านใดหากฟังมาถึงตรงนี้แล้ว รู้สึกว่ามันตรงกับตัวเอง และคำทำนายนี้มันดีมันมันทำให้รู้สึกชื่นใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่าน ถ้าเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีนะ เขาฟังแล้วเขาได้นำคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดผลประโยชน์ ทำให้เขามีความสุขขึ้น ทำให้เขามีเงินมีทองมากขึ้น มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะ จงมีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะครับ ถ้าหากใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของความเครียดในเรื่องของความทุกข์ใจในอดีตยังลืมไม่ได้ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะ จง ลืมมันและจงข้ามผ่านจุดนั้นไปให้ได้ จงมีแต่ความสุขนับจากนี้ต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ